สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้ก็มาพบกับครูก๊อตแล้วนะครับในวิชานะครับกิจกรรมกลางแจ้งนะครับวันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆมาโยนบอลกันนะครับก่อนจะไปโยนบอลนะครับเราต้องอบอุ่นร่างกายก่อนนะครับ ให้เริ่มจากท่าแรกนะครับ นำมือซ้ายและมือขวามาประสานกันนะครับแล้วก็ยืดไปข้างหน้าแล้วนับ1ถึง10พร้อมกันครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับแล้วยืดไปด้านบนบ้างนะครับเอานับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับยืดลงมาข้างล่างนะครับต่อไปนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับต่อไปนะครับไปด้านซ้ายนะครับนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับต่อไปไปด้านขวานะครับนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ การโยนบอลนะครับจะช่วยในสร้างนะครับเรื่องสมาธินะครับและ กล้ามเนื้อส่วนมือของนักเรียนนะครับให้ใช้งานได้ดีขึ้นนะครับ ถ้านักเรียนคนไหนที่ไม่มีลูกบอลนะครับสามารถใช้ตุ๊กตาตัวเล็กๆแทนได้นะครับเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าโยนบอลยังไงนะครับ ครับตอนนี้ที่อยู่ในมือครูก็คือลูกบอลนะครับท่าแรกนะครับ โยนบอลขึ้นข้างบนนะครับแล้วก็ รับนะครับมือของเราเนี่ยจะอยู่ ข้างใต้ของลูกบอลนะครับหรือครูบอกว่าใช้ตุ๊กตาก็ได้นะครับ ก็คืออยู่ข้างใต้ลูกบอลหรือตุ๊กตาของเรานะครับ แล้วก็ ผลักบอลขึ้นมาโยนขึ้นไปครับแล้วก็รับด้วยท่าเดิมนะครับ รับด้วยท่าเดิมนะครับ เวลานักเรียนรับนะครับเวลานักเรียนโยนขึ้นนะครับสมมุติว่ามีลูกบอลนะครับแล้วก็โยนขึ้นนะครับเวลารับก็เราต้องรับน้ำหนักลงมานิดนึงนะครับเพื่อว่าจะได้รับลูกบอลนะครับ นะครับทำพร้อมกันนะครับเอานับนะครับครูนับ1ถึง3แล้วโยนนะครับเอา1 2 3ครับเก่งมากครับนักเรียนคราวนี้นะครับแบบมีลูกบอลบ้างนะครับ1 2 3ครับอีกหนึ่งรอบนะครับ1 2 3 นะครับ ต่อไปนะครับมีอีกท่าหนึ่งนะครับถ้าใครเป็นลูกบอลก็หัดทำได้นะครับ โยนลูกบอลลงพื้นนะครับให้กระดอนพื้นแล้วเรารับนะครับ ข้อแตกต่างนะครับก็คือเมื่อกี้มือเราอยู่ข้างใต้ลูกบอลใช่ไหมครับนักเรียนแต่คราวนี้มือเราจะอยู่ข้างบนลูกบอลนะครับอยู่ในลักษณะนี้นะครับนักเรียนดูนะครับลักษณะนี้นะครับแล้ว ผลักคล้ายๆกับผลักไปข้างหน้าครับแต่ว่าเราผลักลงพื้นครับมืออยู่ข้างบนนะครับแล้วก็ผลักลูกบอลลงพื้นนะครับให้กระดอนมา แล้วก็รับด้วยท่าเดิมนะครับ แล้วก็รับด้วยท่าเดิมนะครับนักเรียน ทำได้ไหมครับนักเรียนทำได้เก่งมากครับทุกคนครับเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะ ให้นักเรียนถ่ายส่งมาในไลน์กลุ่มห้องของตัวเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับบ๊ายบาย